ใครๆก็มีสิทธิ์ได้เป็นผู้โชคดีแค่ส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซลุ้นมอไซค์ทุกวันลุ้นล้านทุกเดือนเพียงแค่ส่งฝามาที่ ซี เจ มอร์ ทุกสาขาร้านถูกดีมีมาตรฐานกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งมาที่ตู้ปณสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
โอ้โห ช่วงนี้นะ ราคาทองเนี่ย มันพุ่งพุ่งพุ่งเกือบบาทละห้าหมื่นแล้วเนี่ย
อืม
แล้วถ้าเกิดใครโชคดีได้เป็นเศรษฐีทองล้านนี่คือแบบโอ้โห ถือว่าโชคดีแบบสุดๆไปเลยอะ
ก็จริงของคุณนะแต่ต่อให้ทองละห้าหมื่นหรือหกหมื่นอะไรก็ไม่สนละไม่ได้มีผลอะไรกับผมหรอก
อืม อ่ะ เอาทำไมอะ
ไม่ได้มีทองกับเขาเด้มีแต่ทองม้วนน่ะ
โอ๊ยอันนั้นมากินได้อย่างเดียวแต่ถ้าอยากเป็นเศรษฐีทองล้านต้องนี่เลยค่ะอย่าลืมนะคาราบาวแดงสิบบาทเท่าเดิมแล้วอยากเป็นเศรษฐีทองล้านใช่ไหมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ส่วนวันนี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับมอไซค์ลาย Limited Edition คันที่ เก้าร้อยสิบสาม ไปลุ้นกันเลยครับ ปล่อยเลยคุณกรมยื่นอุปกรณ์ออกไปเพื่อหาผู้โชคดีแล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณธีรวัฒน์อินทรเจริญจากจังหวัดเลย
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด